ก็สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ในเกม Roblox นะครับผมถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด sub ด้วยนะครับวันนี้เราก็จะมา ต่อยคนกันฮะผมจะต่อยไปเรื่อยๆเลยนะครับผมจะไม่สนว่าใครจะมาอะไรยังไงครับแต่ว่าผมก็ ไม่ได้เล่นเกมนี้นานแล้วเหมือนกันนะฮะผมก็เพิ่งจะกลับมาเล่นได้ไม่กี่แมตช์เองเราก็มาดูกันครับสไตล์ที่ผมจะใช้ก็จะเป็น หมัดผีนะฮะหมัดผีนะฮะแต่ว่าก็นั่นแหละฮะผมก็ไม่ได้เล่นนานผมไม่รู้ว่าจะสามารถชนะใครได้หรือเปล่านะ ตอนนี้ก็มีโหมดที่แบบว่าเพิ่มเติมมานะ เพิ่งจะเพิ่มเติมหรือว่าเพิ่มเติมนานแล้วผมก็ไม่แน่ใจนะเป็นโหมดอีโมจินะฮะ โอ้แล้วก็กดทำความเคารพ อย่า เดี๋ยวรอก็รอคนฮะตอนนี้ยังไม่มีคนเลยผมก็ขี้เกียจเปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์นะขี้เกียจเปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์ แต่ว่าสไตล์ที่ผมสุ่มไปหลายรอบผมก็กว่าจะได้หมัดผีมากสุ่มไปเหลือแค่17โอ้แต่ก็นะฮะต้องมีแต่สีทอง ตอนนี้ผมอยากได้คือหมัดอิสระ แต่ว่าก็นั่นแหละผมไม่สามารถจะสุ่มได้เพราะว่าสปินผมไม่เหลือแล้วผมเจอคนนี้ผมจะได้ต่อยหรือเปล่านะ ได้ฮะมา เฮ้ยหมัดเขาใช้คุ้นๆว่ะหมัดที่ผมเหมือนเคยเล่นเลย เรียบร้อย เขา เอ้ยแยบได้แยบแยบแยบ แยบต่อยต่อยหนัก ฮืบโลบ เคาน์เตอร์เขาหลบแน่นั่นแหละ เชียร์เชียร์คนตึง นี่แน่ ถ้าผมต่อยหมัดขวาเขาต้องนี่แน่เลยหลบงั้นผมต้องแยบก่อนละกันแยบไปเรื่อยๆนะฮะ เอ้ยหลบว่ะ เชียเขาเรียนรู้โคตรไวอ่ะ อุ้ย ผมว่าผมแพ้แน่ ผมสู้ไม่ได้เลยเอ้ยหลบอีกแล้ว เอ้ย ไม่นะหมัดผม stamina หมด เอ้ยต่อยโดนได้ไงวะไอ้เหี้ยหมัด เลือดเขาแทบไม่ลดเลย ต้องยับไปเรื่อย ถอยดิ เราได้อยู่ อัปเปอร์คัทคาร์ดเอ้ยติดอะไรอะ หลบดิโอ ติด หลบ เฮ้ยต่อโดนได้วะ นี่หลบว่าแล้ว เฮ้ยเลือดเขาเหลือเท่าๆผมเลย อู้ยตายเหี้ยล้อมเลย เอาใหม่ เอาใหม่ ไม่นะมันจะล้มอยู่แล้วว่าอะไรวะ เออโดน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 เออ เฮ้ย นี่แน่หมัดผมไวขวา เฮ้ยโอ้โดดถอยไม่ได้อะไรวะฮึบ ฮึบนี่นี่นี่ โอ้ชิต โอ้ หลบได้ว่าแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนได้ไง เฮ้ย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 เออ จะมีช่วงหนึ่งที่ผมติดเกมนี้มากเล่นทั้งวันทั้งคืนอะไอตอนแรกๆนะแต่ว่าตอนนี้ผมก็ไม่ค่อยได้เข้าเลย อุ้ยหลบได้อีก น็อกไปซะเรียบร้อยแต่เลือดผมเหลือแค่ครึ่งเดียวอะ เฮ้ยผมจะพลิกกลับมาได้ไหมเนี่ยแพ้แพ้แพ้ไม่เป็นไรเอาใหม่ เอาอุ้ยหลบ ultimate ว่าแล้ว ultimate แน่นอน ยับซ้ายขวาเออซ้ายขวาแล้วก็ปิดด้วยหมัดซ้ายวะ หมัดขวาวะ น็อกไหมยังเออน็อก What เอาใหม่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  เฮ้ย โดนได้ไง หมัดโคตรยาว โอ้หลบได้เลย ต้องเข้า อุ้ยโดน ถ้าผมหมัดขวาเขาน่าจะไอ้นี่ได้แล้วผมต้องยับยับไปก่อนละกัน อุ้ยโอ้ ตัวอาร์ไม่ทันด้วย โอ้หมัดโคตรยาว ต้องยับยับไปเรื่อยๆอะ หลบแน่เอ้ยไม่หลบปึ๊บ เฮ้ยอาร์ไม่ทันอีกแล้ว อย่าไปยับมาผมว่าผมแน่ แพ้แน่ Ultimate ใช้ไม่สนใจอะไรแล้ว ขอได้ใช้ก่อน ถึงเรื่องเขาจะเหลือน้อยก็ตามนะถึงจะไม่คุ้มก็ตามช่างแม่ง ลาก่อนน็อกไปอีกรอบ ulti เขาน่าจะได้แล้วมั้ง หรือไม่เขาเหลือน้อยๆเขาน่าจะได้แล้วผมก็โดน ulti เขาใส่แล้วก็ตายแล้วผมก็แพ้ เขาน่าจะประมาณนี้ ulti ไม่ใช่วะ อาไม่ทัน ต้องถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน นี่ เขารอเราต่อยชอบถอยอะ เราก็ถอยตามแล้วกัน ไม่รีบไม่รีบถอยก่อน เขาถอยเราก็ถอย หมัดเราเร็วกว่า เอ้ยหลบ หมดได้ไงวะ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว โอ้หลบอติว่าแล้วแพ้เรียบร้อย ว่าแล้วเขาอติต้องได้ผมแพ้ น็อกแน่หรือเปล่า เริ่มหมด แพ้ กดมาตอนแรกก็แพ้เลยนะเนี่ยเรียบร้อย เรียบร้อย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  กดข้ามแม่ง ก็คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะฮะผมก็เพิ่งเริ่มทำ YouTube ก็ไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นก็พยายามจะ ทำไปเรื่อยๆนะฮะถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดซับด้วยนะครับผมขอบคุณครับ ฟู